กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาพร้อมกับรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ ลงแม็กหล่อๆเรียบร้อย รถยนต์คันนี้นะคะมาในราคาเงินสดค่ะ 109,000 บาทนะคะ ดีแม็ก ปี 06 ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งคัน สีสันรอบคันดูสวย เครื่องยนต์ประหยัด 2.5 มีตำหนิเล็กน้อยนะคะ แอร์เย็นค่ะ เอาไปใช้งานกันได้ค่ะ มีรอยบุบบ้างที่ประตูและสีท้ายรถนิดหน่อยกับทุกท่านก็เรียกว่าตามสภาพตามอายุแล้วกันนะคะ เพราะว่ารถก็ไม่ได้สวยกิฟค่ะ ก็จะมีตำหนิบ้างบางจุดตามอายุและการใช้งานมาค่ะ แต่ถ้าอยากให้ผู้ขายเก็บงานให้นะคะ ก็เพิ่มอีก 5,000 ค่ะ จากราคา 109,000 บาทนะคะ รถมือสองค่ะ ดีแม็ก เกียร์ธรรมดา สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม คุยเจรจานัดหมายดูรถ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ควรไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ท่านรับชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ